สวัสดีค่ะ วันนี้ มาพร้อมกับความสดชื่นนะคะ พร้อมมากๆเลยค่ะ ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เสียงธรรมชาติค่ะ เสียงน้ำตกนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะพาทุกท่านไปชม น้ำตกธรรมชาตินะคะ เนื่องจากว่า ฝนไม่ได้ตกมานานนะคะ นานมากๆเลย น้ำตกก็เลยไม่เยอะนะคะ ก็ค่อนข้างแห้งเหมือนกันค่ะ แต่ว่า ก็ยังคง สามารถนะคะ ดูได้อยู่นะคะ เป็นวิธีผ่อนคลายนะคะ ง่ายๆนะคะ ก็คือการพาตัวเองออกมา สู่ธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวเรา ไปดูด้วยกันเลยค่ะ โอ้ย ดูจากเส้นทางสิคะหญ้าสูงมากเลยนะคะ นี่เราต้องเดินระมัดระวังด้วย แล้วรองเท้ามันก็เป็นแบบนี้นะคะ ลืมใส่บูทค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยหญ้าสูงมากเลย จะลงไปข้างล่างได้ไหมเนี่ย อยากพาทุกท่านดูใกล้ๆมากเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงเหมียวขอ พาเดินสำรวจป่าก่อนนะคะ นิดนึงนะคะ โอ้โห ผลไม้ป่าเยอะมากนะคะ Lingon เยอะมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเหมียวต้องหาทางลงก่อนเนาะ ป๊าด Lingon ไหม สวยมาก นู่นค่ะน้ำตกอยู่ตรงโน้น ผลไม้ป่าคือเยอะมากค่ะ ดูสิ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเหมียวต้องกินข้าวแล้วก็ไปเอาที่ตักมาตักนะคะเนี่ย เนี่ยเต็มเลยค่ะ นี่ อดใจไม่ได้ค่ะ เพราะว่า เนี่ยนะคะ เบอร์รี่เยอะมากแล้วก็ลูกโตค่ะเหมียวก็เลยต้องเก็บกลับบ้านด้วยนะคะ นี่นะคะ เขาเกิดเยอะมากค่ะ เพราะว่าบริเวณแถวนี้ใกล้กับน้ำตกนะคะ ป่าก็เลยชื้นนะคะ แล้วก็เบอร์รี่นี่คือเยอะมากค่ะ แล้วก็เลยจะเก็บกลับบ้านนะคะ โอ้ยแมลงก็เยอะ แมลงวันเยอะมาก เนื่องจากว่าเหมือนลืมนะคะ ลืมเอา อุปกรณ์เก็บมาด้วยนะคะ เหมียวก็จะต้อง เก็บมือนะคะ ก็ได้มาพอสมควรแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปทำพายกินกับคุณตานะคะที่บ้าน โอ้แม่เจ้า อะไรจะแบบ ผจญภัยขนาดนี้ สเปรย์แมลงเนี่ยก็ไม่ได้ฉีดแล้วพอเหงื่อออกปุ๊บแมลงวันมันจะมาตอมเยอะมากเลยค่ะ โอ้ย เดี๋ยวต้องรีบเก็บค่ะ ว่าแมลง ได้กลิ่นเหงื่อแล้วเข้ามาตอมเยอะมาก